Ford Raptor ปี 2025 ยังคงครองตำแหน่งรถกระบะออฟโรดตัวท็อปด้วยดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกสร้างมาเพื่อพิชิตทุกเส้นทางที่ท้าทาย พร้อมมอบความสะดวกสบายและฟีเจอร์ที่ทันสมัย Raptor รุ่นใหม่นี้เป็นขุมพลังที่แท้จริงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแบบไม่ประนีประนอม ปีนี้มีการอัปเกรดหอลายจุดที่ช่วยเพิ่มความสามารถและประสบการณ์การขับขี่ให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม จึงกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะสมรรถนะสูงที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาด ใต้ฝากระโปรง Ford Raptor 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน V6 EcoBoost ขนาด 3.5 ลิตรทวินเทอร์โบที่ให้แรงบิดและกำลังสูงอย่างเหลือเชื่อ ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ทั้งบนทางหลวงและเส้นทางออฟโรด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและเหมาะสมในทุกสถานการณ์สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงมากยิ่งขึ้น Ford ยังมีรุ่น Raptor R ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Turbocharged ที่ให้กำลังสุดโหดและเสียงคำรามสะใจ ตัวถังของ Raptor แข็งแกร่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมเกรดทหารที่มีน้ำหนักเบา แต่ทนทานและโครงแชสซีเหล็กกล่องเต็มรูปแบบ ช่วงล่างแบบระยะยาวพร้อมโช้คออฟไลน์วาวให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมและควบคุมได้แม้ในสภาพเส้นทางที่ท้าทาย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้ผู้ขับปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทราย โคลนหินหรือหิมะอีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Trail Control ซึ่งเป็นระบบควบคุมความเร็วสำหรับออฟโรด ช่วยควบคุมคันเร่งและเบรกโดยอัตโนมัติ ขณะที่ผู้ขับสามารถโฟกัสกับการควบคุมพวงมาลัยได้เต็มที่ ดีไซน์ภายนอกของ Raptor 2025 ดุดันและสะดุดตาด้วยตัวถังที่กว้าง กระจังหน้าโดดเด่นไฟหน้าดีไซน์เฉพาะและองค์ประกอบที่เน้นการใช้งาน เช่นซุ้มล้อขนาดใหญ่แผ่นกันกระแทกด้านล่าง และมีตัวเลือกใหม่ของล้อและยาง รวมถึงสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มความโดดเด่นบนถนนและเส้นทางธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารผสานความทนทานแบบรถออฟโรดกับความหรูหราอย่างลงตัว วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงจอแสดงผลขนาดใหญ่เบาะนั่งทรงสปอร์ตที่รองรับสรีระอย่างดี หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วพร้อมระบบ Infotainment Sync 4 ของ Ford ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียง หน้าปัดดิจิทัลแบบเต็มจอให้ข้อมูลที่ชัดเจน และยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Raptor มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนเส้นทางธรรมชาติ และยังมีระบบ Pro Power On Board ที่เปลี่ยนรถให้กลายเป็นเครื่องปั่นไฟพกพา เหมาะสำหรับการใช้งานนอกสถานที่ Ford Raptor 2025 เป็นการผสมผสานระหว่างพละกำลัง เทคโนโลยีอัจฉริยะและความหรูหราที่ทนทานไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับการเดินทางประจำวัน ทริปผจญภัยหรือขับขี่ออฟโรดสุดขีดมันคือหนึ่งในรถกระบะที่ทรงพลังและน่าตื่นเต้นที่สุดในตลาดตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม MZ Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดและข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจอีกมากมาย